ไฟยังไม่มีเลย
เดี๋ยวไปหาคุณจอยก่อนคุณจอยมีไฟ
น้องใจอ่ะ คนข้าใจอะคะ
เอาเด็กๆปิดตาก่อน
ใจไหน
แล้วแล้วนั่งลงถ้าคนไหนลุกขึ้นยืนจะอดเป่าเค้กกับเพื่อน
พี่ใจอะคะ
อ่า
พี่
รอก่อนนะคะ
ใจไหน อ้าวทำไมพี่
อุ๊ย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 นิ้ว
ไม่ไปกับหนูอ่ะ
นั่งลง sit down
นิ้วหลังลง
อ้าวนะครูครูเก๋บอกว่าไม่ให้คะ
ถอยไป
เออขยับไปก่อนเดี๋ยวร้องเพลงก่อน
เออเก่งมาก
ยังไม่
ทำทุกอย่าง
ไม่ได้หลับ
คะเอากระเป๋ามาแม่เก็บไหม
เดี๋ยวไม่ได้ร้องเพลงเห็นไหม
กระเป๋าเก็บไหมคะ ที่หนูสะพายอยู่อะมาให้แม่เก็บ
ป้อนไข่
แป
น่ารัก๊
บหนึ่ง
น่ารักสุดๆเลยไปเล่นกับเพื่อนๆนะ
อ่า
ไปไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่งอ้าวซันเดย์
เออน่ะ ดูเพื่อนจะเป่าเค้ก
อะไรหนู
นั่งรอสิคะร้องเพลงก่อนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอไฟก่อนนะ
ไฟมาแล้ว
อ้าว
แต่ว่าหนูบอกเจ๋เอาไหม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
เจ๋
เด็กๆอย่าเพิ่งลูก
ช่วยช่วยด้วย ใจใช่ไหมคะ
อะไรคะ
ใจค่ะ
อ่ะเด็กๆอย่าขยับเข้ามาลูกนั่งดีๆนั่งลงดีๆนะคะ
ค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
ค่ะ
นั่งรอเลย
เก๋ค่ะ
ค่ะ
นั่งรอเลยค่ะ
หนูขอเลือกร้องเพลง
เลือกอะไรนะคะ
ดีมาก
อุ๊ยอ้าวเด็กๆ ถอยหลังไปสามขยับ ถ้าเด็กๆยังอยู่อย่างนี้
ถอย
ไม่ได้ร้องเพลง
อ่ะอดนะคะ
Happy Birthday แน่ๆเลย
อ่ะถอยหลังถอยหลังอีกถอยหลังอีกน้อง
Happy birthday หนู
อ่า
เอลถอยหลังอีกหน่อยลูกถอยหลังค่ะ
อ้าวหนูปักอ่ะ
อ่ะและนั่งลงเด็กๆนั่งลง
ช่วยน้องปักนะ สี่ขวบนะคะ
ฮะ ข้างใน
ห้าขวบหรือยังคะ ยังค่ะ เอาหนูปักเลยลูก
อ่ะนั่งลงดีๆ
ค่ะ ปักเลยค่ะ อ้าวเด็ก
นั่งลงนะคะอย่าขยับมานะคะ
ๆ เอาขยับ
อีฟจ๋าเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้ลูกเอาลูกใบตองมา
ปักเรียง สี่อันลูกพอใจ ห้าขวบเหรออ๋ออ๋อ
มันเกิดหนู
หยุดมันตาบอกให้เข้ามาไงลูก
ไอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เผื่อไง เอาปักเผื่อใช่ไหม
ใจเป่าด้วยนะ ไม่ได้
เอาต้องให้เจ้าของวันเกิดเป่า
ขยับได้อยู่เป่าด้วยนะคะขยับเดี๋ยวไฟไหม้ตัว หนูวันเกิดหนูนะ
ใครเจ้าของวันเกิดหันหน้าไป
อ้าวเด็กๆ คะ พร้อมจะร้องเพลง Happy Birthday ให้เพื่อนหรือยังคะ อ้าวนั่งลง นั่งลง นั่งลง อ้าวพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Birthday อ้าว Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เอาหนูเป่าเลย โอ้เอาอีกหนึ่งเอาเอา
เอ๊ะ
เย้